พระโอวาทพระพุทธจี้กงบทพินิจจิตญาณ108ข้อที่13เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญถึงระดับสูงแล้ว แต่กลับยังติดอยู่กับการจับผิดและวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังขาดความเมตตาและมองผู้อื่นในแง่ลบ จงตระหนักว่าการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้นไม่ได้วัดกันที่ระดับหรือตำแหน่ง แต่วัดที่คุณธรรมและความบริสุทธิ์ของจิตใจ การที่เจ้ายังชอบจับผิดผู้อื่นอยู่เสมอ แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังติดอยู่กับความเห็นแก่ตัว ความหลงตัวเอง และการเปรียบเทียบ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการบำเพ็ญ อย่าหลงคิดว่าการมีระดับสูงในการบำเพ็ญคือการมองเห็นข้อบกพร่องของผู้อื่นได้ง่าย แท้จริงแล้วการบำเพ็ญที่แท้คือการมองเห็นความดีในผู้อื่น และมุ่งมั่นพัฒนาตนเองมากกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น จงฝึกมองผู้อื่นด้วยสายตาแห่งความเมตตา เสมือนพ่อแม่ที่มองลูกด้วยความรักและปรารถนาดี แม้จะเห็นข้อบกพร่อง แต่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและสนับสนุน เจ้าจะพบว่าความเมตตาจะช่วยจิตใจของเราให้สงบและเป็นสุขมากขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญถึงระดับสูงอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความเมตตาและความเข้าใจต่อผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง สามารถมองข้ามข้อบกพร่องเล็กน้อย และเห็นความดีงามที่อยู่ในทุกคน ใช้ปัญญาในการแนะนำและช่วยเหลือผู้อื่น อย่างสร้างสรรค์โดยไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์หรือตัดสิน ดังมวลน้ำในมหาสมุทรที่โอบอุ้มและหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต ทุกชนิดโดยไม่เลือกปฏิบัติฉันใด ผู้ที่บำเพ็ญธรรมอย่างแท้จริง ย่อมมีจิตใจที่กว้างใหญ่ เปรียบด้วยความเมตตาและความเข้าใจต่อทุกชีวิตฉันนั้น การชอบจับผิดผู้อื่นเปรียบเสมือนการสร้างเกาะเล็กๆในมหาสมุทร แยกตัวออกจากความเป็นหนึ่งเดียวของน้ำ ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงความลึกซึ้งและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต แต่การฝึกมองเห็นข้อดีและคุณค่าในผู้อื่น เปรียบดังการละลายเกาะแห่งอัตตาให้จิตใจของเรากลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทรแห่งเมตตา ที่โอบอุ้มและเกื้อกูลทุกชีวิตอย่างไม่มีประมาณ จงฝึกฝนให้จิตใจของเจ้าเป็นดั่งมหาสมุทรที่กว้างใหญ่และลึกซึ้ง พร้อมที่จะโอบอุ้มทุกชีวิตด้วยความเข้าใจ เพราะในการแผ่